มันเป็นหิวหิว อันนี้ดิ
ก็นี่ไงก็เลื่อนมาดิ เออ ทำไมอ่ะ
หิวอ่ะ
ไม่เอาจานรองนะ
เอาไปเอามานี่
จานมากินกัน
ฮะ แซ่บ
ขอบบ่
หิวอ่ะ
ไข่ดาวเท่าไหร่
50 50 กับ 40 เป็น 90
อ๋อ
ปูดองแซ่บ
แซ่บบักขนาด มีแต่เนื้อแซ่บๆ แม่ตำบ่เผ็ด แม่นา
พ่อบอกว่าปูดองอร่อย
ปูดองอร่อยมาก
ซิมก่อน
แซ่บนะ
มันพร้อมกรอบพร้อม
เขาตำบ่เผ็ดมื้อนี้กินได้สบายเลย
อย่าไปแม่ยายนะ อยากกินข้าวแล้ว
อันนี้มากินเล่นเนาะ
ปูดองแซ่บๆ ไหมนะ
ใช้มือได้ไหม
ได้ เอฟซีเขาเบิ่งอัน
เบิ่งอย่าง
ตอนแม่กินเป็นผู้ดีครับ มันไม่เหมาะกับแม่หรอก
ต้องกินแบบผู้ดี
เขาก็กินให้เบิ่งดิ ว่ากินแบบผู้ดีกับผู้ร้ายน่ะ มันเป็นยังไง
แล้วนี่กินแบบผู้ดีได้ไหม
ไม่ได้หรอกเนาะ
อันนี้อร่อย ลูกจิ้มใส่ถุง ลูกจิ้มใส่ถุง
ใส่ถุง
กินข้าวให้หลายโพด
ข้าวก็ให้หลายโพด
กินลงไปแล้วค่ะ
เห็นว่าผู้ใหญ่ที่บ่กินข้าวหลายเด้
จ้า
เป็นเท่าไหร่นะ
นี่ไง
ตำกุ้งสด กะเพราทะเล
จ้า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวออกไปเลยเนี่ย
ก็อย่างที่จาน
จานมาเช็คเงินหน่อย ยาค้ากินอยู่ นั่นฮะ 80 นี่ยังอีก กับอีหยังอีกก่อน มี
กะเพราก๋วยเตี๋ยว
เออ มีตัว กะเพราทะเล 50 บาท เช็คไป
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกหนึ่ง
40 บาท
90
แล้วก็เบียร์หนึ่งขวด เบียร์ช้าง
ไม่ 60
แล้วก็อันนั้นคิดต่างหากเลยนะ คิดต่างหาก
เล็บมือนางทุกคน
ตำมั่วเลยตำทุกอย่าง มันแซ่บ สุดยอดแห่งความอร่อย
อันนี้กินยังไงแม่ผักบุ้งเครืออะไรเนี่ย สอนกินหน่อย
หมุนเลย
ได้
กินทั้งต้นเลยเหรอไม่ใช่เอาแต่ยอดเหรอ
เหนื่อยหน่อยมั้ง น่าอาจารย์ เดี๋ยวไปหาเงินก่อนเหรอ
ปูแซ่บ
อืมปูอร่อยกรอบดี
ฮะ
แล้วเขาเกาะเขาเฮ็ดแบบไหนมันเข้มบ่
อืมมันกรอบมันดี
กินปู เอ้าลูกมาถ่ายให้แม่แกะให้กิน
นี่ไงให้ทุกคนดู
นาย
ปูดองครับพ่อว่ามันนะ
ว่าเอาเงินออกมา
เอาไปนึ่งก็จะแซ่บนะเก่ง
770มันป่ะ
อืม อืม
กินเนี่ยเราไม่ได้กินปูนึ่งนานเราก็กิน
อืม
วันนั้นเขามาขายแม่ก็ไม่ได้ซื้อ
หก เจ็ดมีบ่อยู่หันมีเงินหน่อยบ่ <laughs> 700นี่บ่ หายังเงินเหรียญ เออ นับเหรียญกัน 770เอาน้ำจกมาแต่ใจ
อยู่หลังบ้านโคราช
เจ
ซื้อกันกับตัวอยู่บ้านแม่
ตี น้ำโชค
รู้จักไม่ได้
แบงค์ร้อยไปนะ
เอ้ยบักลาเนี่ย
มีบ่แบงค์500
เออเนี่ยเหรียญ ครับผม เดี๋ยว อยู่บ้านก็มีน้ำโชคคือกันติแม่ เออจ้ะ
ไปเราเด้อแม่หอยไปเราเด้อ
จ้า
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะโอเคนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณป้าป๋า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ ป้าป๋า บรรลุนน่ะมากินเบียร์เป็นลังได้จะเด้อห้ามห้าม จ้าขอบคุณมากค่ะ อันมื้อนี้น่ะข้าหิวหลายแล้วบ่ได้ไปนั่งสวบ แล้วบ่ได้ไปนั่งอันเมาน้ำหิวอ่ะ เพิ่นว่าแซ่บหลายไปจริง
เออ
แล้วมาพิสูจน์มันแซ่บเนาะ ทุนเบิด
กินปูปู ทางเจ้ามันดองเข้มแหม
อืมอันนี้บ่เค็ม
เอออันนี้มันแซ่บอยู่
เหรอ มันยำกินฮอดดองมันเนาะ มันกรอบ
เอาตัวน้อยมันนั่นเลย อยู่บ้านใดล่ะแม่
น่ากินค่ะ
อืม
เป็นคอ กัน รู้ไม่กินตำส้มน้ำยา เขาจะยุ่งงอจะยังไปเอาทุนไม่กินได้ไปทุนนี่ น่าทางไปขยะทุนไม่ได้ไร
ซื้อมาอีกปูเก่งก็เอาไปนึ่ง
ซื้ออะไร
ปูน้อย
อันนี้แม่ซื้อมาตอนเช้าใช่ไหม
เก่งแต่มามันจะเผ็ดอยู่ด้วยเนี่ย
เพชรดอก
ฮะแค่หน่อยๆนิดนึง
แม่ซื้อปูตอนตลาดเช้าเนี่ย
ฮะ
ปูเนี่ย
ไม่ก็ซื้อที่เขาดองมาไหมเหรอ
อืม
ซื้อดองทำเลยแล้ว
ชื่อเขาดองแล้ว FC เขาเนี่ย แซ่บเด้อ อืม อีปู่กินเป็นโตแล้วมั้ง
ตัวน้อยๆแม่มีบ่ขายบ่ตลาด
จ้ะ
เอาไปเอาห่อเอาไปนั่นไหมพ่อชุบแป้งทอด
ต้อง ซื้อที่เขามาขายนะ
โอ้ย คันว่าแล้วก็ไปแป้งทอดนะแม่เอ้ย
เขาไปโพสต์อยู่
โอ
เขาไป้โพสต์แล้วก็มาเลาะขาย
ย คันว่าแล้วก็แป้งทอดไปว่า
เอาปูชุบแป้งทอดไง
เอาค่อยจะชุบกินตัวน้อยๆมันกรอบเลยแม่ทอดกรอบๆชุบแป้งทอดเออ
เมื่อกินได้เบิดดองนั่นแหละชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอดแม่ เจ้าของบ่เคยกิน
อืม
คันว่าคุณมันจะผัดแต่มันมีจะทอด
เอา
นึ่งก็ได้เอา
อิหยังตาย
คอยก็สิเอาไปหนึ่งหนึ่งก็ตัวใหญ่แน่พอคนพูดถึงตัวน้อยแม่พ่อเนาะ คือจังไก่งงงแงมเลย
ก็ พี่คนนั้นมาขายตอนนั้นแกไม่ค่อยมาขาย
เอามาชุบแป้งทอดทั้งบ่ต้องเอากระดองออกไหม
แต่ปูนานี่เออถ้าปูนานี่มันแซ่บ
อืม
อุ้ยอร่อยอ่ะ
บอกเขาซื้อมาให้อีกเขาจะไปหนึ่งกิน มื้ออื่นเจ้าเดียวเก่าเนี่ย
อันนี้เคยกินป่ะนี่ทูน
เอาสองเอาไป
ทูนกินกับตำบักหุ่งแซ่บเลย
มันอร่อยนี่ไง
อื
มื้ออื่นแม่ซื้อมาอีกเด้อ
มมันหวาน
ฝากซื้อนะ
ทั้งกินทั้งเว้า
เขาให้กินแบบผู้ดี
เพราะว่า กินใส่กันแล้ว ผู้ดีกับผู้ร้าย
โอ้ยแม่แกะให้แม่
FC เพิ่นมักผู้ร้าย
เตะ
อืมเพิ่นบ่มักผู้ดี
FC บอกว่าแกะหอยแน่ว่าซั่น เพิ่นบ่อยากแกะเปลืองลิปเพิ่น
ควรเล็บงามๆมาเพิ่นก็บ่ได้กินละ
แม่น
มันบ่มีเวลา
อืม อร่อยที่สุดน่ะ
เดี๋ยวไปเก็บที่ญาติที่ปูกันเนี่ยตำเนี่ย
นี่ปูหลายยาย
ทอดก็สิแซ่บว่ะ
นี่โถแบบไม่อีก
อ๋อ เอาจำขาย
มันอร่อยอ่ะ
เจอเก่งไปตลาดเช้าก็แม่หอยก็ไปซื้อมาที่แม่จะดอง ดองให้กิน แล้วก็เอานึ่งด้วย นึ่งสุก ทอดชุบแป้งทอด
ทุนก็แซ่บ
หวานดี
มันเลิศน่ะ
เดี๋ยวจันทร์เพิ่นหัวกะมา เพิ่นไปไสมาบ่เนี่ย
ค่ะ
บ้านน่ะ ข่อยย่างว่าไปซื้อผักดองเพิ่นบ่อยู่
บ้านไก่
บ้านไก่เพิ่น ไม่กินข้าวอิ่มแล้ว
นี่ค่ะลุง
ชวนเขากินเลย
ฮะ
ชวนเขากินเลย
มากินข้าว
คุณน่ะ
พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าพาแม่ไปวัดแวบนึง ทำเสร็จเอาก็เตลิดมานี่นะ แม่บอกไปวัดป่า
ว่าแต่ทุนไม่อีก
โอ้ย พอแล้ว
บ่พอ มันคนอยากเนาะ มันเบิดอ่ะ
ยกกระสอบมาโลดพ่อ
แล้วลูกไง พออยู่ไหน
ตั้งแต่มื้อพุ่นเด็กเอามาให้น่ะ
อ่า
น่ะ คือว่าสั่งเพิ่นมาให้อีกเพิ่น
เลิศหลาย
กินกับตำบักหุ่งแซ่บจ้ะ
กินบ่เบิดจั่งเอาไปเก็บ
แซ่บหลาย
พูดถึงของยายอะ ยายปลูกอะ กอหน้าบ้าน กอใหญ่
แกงใส่ไก่ก็แซ่บเด้อแม่นะ ทูน
บางคนก็กินบ่เป็นไง
แกงใส่ไก่
ตำบักหุ่ง
นั่นขาวเชียงคาน
เพิ่นบ่เคยกินเนาะ
เพิ่นย้านเป็นตะบอน ย้านคันแม่แม่ เขาบอกว่ามันบ่แม่น คนละอย่าง
คนละคัน
โอ้ ยัง
แต่ผู้แพ้ก็คันบ่
ตระกูลบอนเลื่อนแต่มันบ่
ตระกูล
เอาบ่เป็น
มันเลิศ
มันแช่เย็นมันกรอบ
เอาแกงหัวอีปุกนี่เป็นคันเนาะ มันกินได้ปะ เพราะว่ามันแซ่บนะ
อิหยัง
หัวอีปุกแม่ ต้นปุกแม่
เดี๋ยวนะบ่รู้จัก
โอ้ อีหลอกมันแบบ
เออ แบบอีหลอกคันใหญ่น่ะ
เอาละ รู้จัก
เขาเอิ้นอีปุกยาย
เอาเลย เอาละ
หัวมันแบบก็มาฝานออก แกงกะทิแกงหยัง เพราะว่าบ่คันนะ
บ่กล้า หมูอยู่แต่บ่กิน
เอาไปมาเผ็ดอยู่ที่เก่ง
แม่เราเคยเข้าไปกินอยู่ครับเลย เขาเอิ้นกระบุก
หนึ่งเสียปลาหนึ่งให้ยังกระแซ่บหัวมันน่ะ ปลาถึงที่ซอก
อิ่มแล้ว
แม่บ่อิ่มเด้อ
ส่งของ
ของเนอะ พัสดุ แซ่บเลิศ สมอยากสมหิว โอ้ย ยุง
ขึ้นตัวเนี่ย
ยุงกัด
โดนแล้วนะ อากาศไม่เข้า
ยุงกัดขา ทูนแซ่บ หวานมาก ไม่ใช่ของเราเหรอ พัสดุไม่ใช่ของเรา
ใส่น้ำไปใส่น้ำ เรื่องมันเนี่ย โอเค ทำได้บ่มื้อนี้ เอาเกลือตัดเด็ด ตัดจวดโลดลิ้น
แตงโมเขายังบ่สั่ง
ยังก่อน
อร่อยมากเลย
ก็บ่สงสัยหรอก
ยาย กางเกงขาสั้นที่ข่อยนุ่งข้างในน่ะ แต่เก่าข่อยนุ่งได้แม่นบ่ ยางออก 5 นิ้วจ้า เดี๋ยวเอายางฮัดออก
ก็จะว่าข่อยบ่สงสัยเองว่า เก่งเอาขนมมาให้พ่อกินยังอยู่ตรงไหนวะ แถวนี้ตะกร้าข้างล่าง อยู่ในจานกินก็บ่กิน
อย่างเขาบ่กินลำไรคือข่อย <laughs> ไอ้กัน